หน้าและความพร้อมและศักยภาพของ อีสท์ วอเตอร์ นะคะตลอดระยะเวลา
ฮะ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วเขามีการกางแผนเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เขาจะเดินหน้าสร้างอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
เป็นการเปิดเผยโดยคุณเชิดชายปิติวัชรากุลกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัด มหาชนหรือ อีสท์ วอเตอร์ นะคะบอกว่า อีสท์ วอเตอร์ เดินหน้าสร้างความมั่นคงด้านน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างเต็มที่ค่ะ ตอนนี้นะคะมีการวางระบบโครงข่ายท่อส่งน้ำหนองปลาไหลหนองค้อแหลมฉบังเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มูลค่าโครงการ สี่พันสองร้อย ล้านบาท เป็นการลงทุนวางท่อส่งน้ำสายหลักในครั้งนี้นะเพื่อรองรับการใช้น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เพิ่มศักยภาพโครงข่ายท่อส่งน้ำและเกิดเป็นโครงข่ายท่อส่งน้ำขนาดใหญ่หรือ Water Grid ที่สมบูรณ์มาก โดยจะเชื่อมโยงแหล่งน้ำสำคัญในภาคตะวันออกเกือบทั้งหมด ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา อีสท์ วอเตอร์ ได้สร้างความมั่นคงด้านน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง มีการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ โครงข่ายท่อส่งน้ำมากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท เกิดเป็นโครงข่ายท่อส่งน้ำขนาดใหญ่หรือ Water Grid ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งแรก และแห่งเดียวในไทย ความยาวรวมทั้งสิ้นจนถึงณปัจจุบันนี้ ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร เชื่อมโยงแหล่งน้ำสำคัญทั้งหมด และเป็นการ สร้างประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพให้สำหรับคนใช้งานครอบคลุมพื้นที่ EEC ลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในสภาวะภัยแล้งหรือฝนทิ้งช่วงค่ะ
ครับนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของศักยภาพของบริษัทที่จะต้องดูแลเรื่องของน้ำในภาคตะวันออกนะ
อืม การใช่ส่วนทรัพย์สินต่างๆล่ะที่มีปัญหากันอยู่จะส่งมอบอะไรกันอย่างไร
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเชิดชายค่ะ
ไปฟังคุณเชิดชายครับ
เรื่องของการส่งมอบเนี่ยส่งให้ทางธนารักษ์แล้วนะแต่เรื่องของการกำหนดเวลาหรือรายละเอียดเนี่ยนะก็ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดจนกระทั่งกำหนดเป็นเวลาที่ชัดเจนได้นะแต่เราเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือนะแล้วก็มีการประชุมหารือกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทั้งในเรื่องของแผนงานแล้วก็เรื่องของการตรวจทรัพย์สินว่าใช้งานได้หรือไม่ได้เนี่ยเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
หวั่นวิตกยังไงเกี่ยวกับเรื่องถ้ามีคำสั่งฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็พร้อมจะส่งมอบแต่ว่าจะกระทบต่อผู้ใช้น้ำยังไง
ครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ ต้องประเมินกันนะคือถ้าการส่งมอบโดยราบรื่นเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ไม่เกิดผลกระทบก็คือ ทั้งรายเก่ารายใหม่เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้แต่หากการส่งมอบแล้วทำให้เกิดการหยุดชะงักเนี่ยนะอันนี้เราก็ห่วงว่าจะเกิดปัญหากับทางผู้ใช้น้ำนะแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศในการบริหารจัดการน้ำด้วยนะก็ขอให้พิจารณา พวกนี้โดย รอบคอบเพื่อให้เกิดการส่งมอบอย่างราบรื่นไม่กระทบกับผู้ใช้น้ำครับ
ครับ
อืม
ส่วนเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนให้ภาครัฐในส่วนท่อส่งน้ำสายหลักสองเส้นก็คือท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่หนึ่งที่จ่ายให้กรมธนารักษ์ร้อยละหนึ่งและท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่สองที่จ่ายให้กรมธนารักษ์ร้อยละเจ็ดบริษัทก็ทำตามสัญญาทุกประการครับ
การส่งรายได้หรือจ่ายค่าตอบแทนน้อยเนี่ยจริงๆค่าตอบแทนเป็นไปตามสัญญานะเพราะงั้นการตอบแทนเป็นไปตามสัญญาเนี่ยเอ่อเรียกว่าเราเราไม่ได้มีข้อบกพร่องทางนั้นนะจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือส่วนแบ่งรายได้อย่างไรนะฮะเราก็ดำเนินการอย่างถูกต้องนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไปตามสัญญาส่วนจะมากจะน้อยก็เพราะสัญญากำหนดไว้อย่างนั้นครับแต่เราก็ยังมีส่วนที่เป็นเรื่องของอย่างที่เรียนในในสไลด์นะคือเรามีส่วนแบ่งทั้งที่เรื่องเรื่องของการลงทุนของเราเองประมาณ สองหมื่น กว่าล้านมีเรื่องของเงินปันผลที่เราส่งคืนให้รัฐผ่านทางการประปาทางการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราดำเนินการมาตลอด สามสิบ ปีเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของรายได้ที่ อีสท์ วอเตอร์ ได้และกำไรที่ได้มาเนี่ยนะฮะเราก็ไปลงทุนแล้วก็จ่ายเป็นเงินปันผลพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นส่วนแบ่งเรื่องของตัวส่วนแบ่งรายได้กับสัญญาที่เรามีกับธนารักษ์ครับ
ครับ
จ่ายรายได้ตามสัญญานะคะไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะคะส่วนการส่งมอบพื้นที่เห็นบอกว่าจะมีโครงการท่อส่งน้ำดอกกรายที่จะสิ้นสุดสัญญา
อืม ครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาปลายปีนี้นะมีเวลาชัดเจนก็พร้อมจะส่งมอบไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไร
อ่าก็คืออยากให้ศาลตัดสินก่อนนะฮะ กรณีของท่อส่งน้ำคดีความที่คาอยู่ในศาลปกครองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าตัดส่วนที่เป็นของธนารักษ์ออกไปคุณเชิดชัยบอกว่าท่อส่งน้ำรวมก็ยังมีอีกเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร ก็จะเป็นโครงข่ายที่สมบูรณ์
ที่เป็นของเขาเอง
ส่งน้ำให้ผู้ใช้น้ำได้ตามปกติรองรับ EEC ได้อีกถึง ยี่สิบ ปีอ่ะ
ค่ะ
เออ นะครับ